ไป
เหยียบให้มันลงไปนะ
ยัง ไป มันวิ่งไปเก็บแล้วนะมันวิ่งไปเก็บเห็นรองเท้าคนไหมเห็นรองเท้าถ่ายแต่รองเท้าไม่หันอ่ะทุกคนหันไปตรงนี้นะ
มาดิ ว้าว
เล่นบอล
มาเด่นบาส
เล่นบาสก่อนหันไปก่อนนะทุกคนรอแป๊บนะ มา
เล่น มันไม่แย่งบาสไหม
มันเก่งอ่ะ
มาเดียว
เฟนิชัน
มาดิมาแย่งเลย มาดิมาดิ
ไอ้เก่งเก่ง
เหนื่อยมาดิ
เอาแยกให้ได้ดิแยกให้ได้
มา กูจะเข้าไปแย่งแล้วนะ
เอ้ย
มาดิมาเขาก็เรียนหนี
เราไปเล่นซ่อนแอบกันก่อนเดี๋ยว ไปเล่นซ่อนแอบกันเพื่อน
มึงบ่เรียนแสดง
ดูความมันเพื่อน เพื่อนเลย ไป เพื่อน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 มีคนเปิดเพลงให้น่ารักมากเลย เพื่อนเพื่อนดูรถเรานะคะดูนะดูนะ เฟรมอยู่บ้านป่ะนี่ มันเป็นคนขี้อายกล้องรอแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวหยอดไว้ไปสนีย์แป๊บ เฟรมมึงไม่ได้แล้ว คนหายแล้วไม่มีอะไรแล้ว